เทคนิคการสอนว่ายน้ำโดยทั่วไป ทุกท่า ให้เราเป่าลมทางจมูก เก้าสิบเก้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป่าลมทางปาก กับทางจมูก ทางจมูกจะเหนื่อยน้อยกว่า และแขนทุกท่า จะต้องหักข้อศอกก่อน ดึงผลักทุกครั้ง การหักข้อศอก จะต้องให้อยู่ ระดับองศาที่ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยสิบ องศา จะเป็นการที่ ถูกต้อง และสามารถที่จะ ว่ายน้ำได้เร็วยิ่งขึ้น เทคนิคการสอนท่ากรรเชียง เป็นท่าที่สอนง่ายที่สุดในจำนวนสี่ท่า ท่ากรรเชียงเราหายใจได้อิสระ โดยไม่ต้องมีการฝึกการหายใจ เพราะนั้นถ้าเราจะสอนกรรเชียงจะเป็นท่าที่ง่ายที่สุด วิธีการสอน ให้เรานอน แขน ชิดข้างลำตัว เงยหน้าขึ้นบนท้องฟ้า พอยกสะดือขึ้นมาเสมอกับน้ำเพียงหนึ่งวินาทีแรก ตัวเราก็ลอย และเวลาเตะขา ให้เข่าตรงปลายเท้าเหยียด เตะขาไปเรื่อยๆจนกว่าตัวลอย แล้วค่อยใช้แขนเวลาใช้แขน ให้ยกแขนขึ้นมาตรงๆวางลงที่ ใกล้ หู แล้วค่อยผลักน้ำ สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ ข้อสำคัญคืออย่างงอตัว ถ้าสะดือยังเสมอกับน้ำอยู่ตลอดเวลาเราก็สามารถที่จะว่ายได้ไกลแค่ไหนก็ได้ เป็นท่าที่ แค่สะดือพ้นน้ำภายในหนึ่งวินาทีก็สามารถที่จะว่ายน้ำท่ากรรเชียงได้แล้ว ลองฝึกดูครับ เทคนิคการฝึกว่ายน้ำฟรีสไตล์ ขั้นแรก เราต้องฝึกให้นักเรียนเป่าลมทางจมูก ช้าๆให้นานที่สุด ขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนฝึกกั้นลมหายใจ นอนเตะขา อย่างเดียว ไปให้ไกลที่สุด พออึดอัดอึดอัดเป่าลมออกทางจมูกแล้วก็กั้นต่ออึดอัดอึดอัดเป่าลมออกทางจมูกแล้วก็กั้นต่อจนกว่าลมจะหมดดูว่านักเรียนสามารถ เตะขาได้ไกลแค่ไหนขั้นตอนที่สาม การ ใช้แขนและการหายใจเข้า ถ้าเราหายใจเข้าด้านขวา